วันนี้ K Space Solution ขอพาคุณมาสัมผัสกับบ้านลูกค้าแถวลาดปลาเค้าบ้านเดี่ยวสไตล์คลาสสิก luxury ผสานกับประตูหน้าต่างคุณภาพสูงจาก TOSTEM ทุกมุมของบ้านเปิดรับแสงธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ ด้วยประตูหน้าต่างรุ่น V70 และในห้อง Living Room ยังได้ออกแบบเป็น Double Volume ซึ่งในจุดนี้จะใช้เป็นรุ่น V Plus อีกทั้งผู้ออกแบบยังให้ความสำคัญกับการระบายอากาศ ด้วยการเลือกใช้ Airflow Door ในห้องครัว เพื่อให้อากาศหมุนเวียนและถือเป็นไอเทมเด็ดที่ทุกห้องครัวจะต้องมี นอกจากนี้ในการติดตั้งของ K Space Solution เรายังมีการตรวจเช็คในเรื่องของการใช้งานให้กับลูกค้าก่อนส่งมอบอีกด้วย เดี๋ยวเราไปฟังบทสัมภาษณ์จากสถาปนิกโครงการนี้กันค่ะ
ก็สำหรับบ้านหลังเนี้ยผมก็ดูแลในส่วนของแบบโครงสร้างงานระบบแล้วก็สถาปัตย์ครับ ประตูหน้าต่างอลูมิเนียม TOSTEM หลังจากได้ตรวจสอบแล้วก็พบว่ามันก็แทบจะถูกต้องทั้งหมดสีที่เลือกใช้ก็คือเป็นสี Dusk Grey ก็เข้ากับตัวบ้านอยู่ครับ ก่อนหน้านี้ผมก็จะมีโครงการที่เคยร่วมงาน ซึ่งทาง K-Space เนี่ยก็ให้ความร่วมมือกับผมอย่างดีครับ ผมมั่นใจในการทำงานของทีมงานนี้ก็เลยตัดสินใจเลือกใช้ที่นี่ครับ
และสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจติดตั้งประตูหน้าต่างแบรนด์ TOSTEM ก็สามารถทักเข้ามาปรึกษาหรือดูสินค้าได้ที่โชว์รูม K Space Solution ทุกสาขานะคะ